สวัสดีครับ ผมอยู่กับ House of Legacy และวันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องของระบบการสอบจอหงวน หรือว่าระบบการสอบขุนนางนั่นเองนะครับ ระบบการสอบขุนนางนะครับ หากคุณต้องการให้สมาชิกของตระกูลเราเนี่ย เข้าร่วมกับขุนนางฝ่ายพลเรือน หรือว่าเข้าร่วมกับขุนนางนะครับ คุณจะต้องสอบเข้าขุนนางนะครับ โดยมีการสอบ 4 ขั้นนะครับ นี่เมื่อถึงเวลาการสอบนะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเลือกคนที่อายุถึงเกณฑ์นะครับในการสอบนะครับ โดยมีค่าใช้จ่ายการสอบตามระดับต่างๆนะครับผมมาดูขั้นของการสอบนะครับ การสอบขั้นแรกนะครับ ได้แก่การสอบเบื้องต้นนะครับ จะสามารถสอบได้ตั้งแต่อายุ 8 ปีขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งที่ได้รับเมื่อผ่านก็คือซิ่วไฉค่าการเขียนเนี่ยต้องมากกว่า 20 นะครับ แล้วก็จะมีการจัดสอบเนี่ยทุกๆ เดือนมีนาของทุกปีเลยนะครับ ต่อมาคือการสอบระดับอำเภอนะครับ อายุ 18 ปีขึ้นไป ต้องผ่านการสอบระดับซิ่วไฉนะครับ เมื่อสอบผ่านจะได้รับตำแหน่งจุ้ยเหริน เงื่อนไขการสอบก็คือค่าอักษรนะครับ หรือค่าการเขียนเนี่ยมากกว่า 40 การสอบจัดขึ้นต้นเดือนตุลานะครับ ทุกๆ 3 ปี ระดับต่อมานะครับคือการสอบระดับมณฑลนะครับ อายุ 18 ปีขึ้นไป เมื่อสอบผ่านจะได้รับตำแหน่งกงซือนะครับ ค่าการเขียนเนี่ยต้องมากกว่า 60 นะครับ การสอบจะจัดขึ้นต้นเดือนเมษาปีถัดมาหลังจากสอบขั้นที่แล้วผ่านนั่นเองนะครับ ต่อมาคือการสอบระดับสูงสุดนะครับ การสอบระดับสูงสุดเนี่ยอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็เมื่อสอบผ่านจะได้รับตำแหน่งจิ้นซือนะครับ ค่าการเขียนเนี่ยต้องมากกว่า 80 นะครับ แล้วก็การสอบจะเริ่มต้นเดือนมิถุนายน 2 เดือนหลังจากสอบขั้นที่แล้วนะครับ ซึ่งค่าสถานะที่มีผลต่อการสอบผ่านเนี่ยได้แก่การเขียน writing หรือว่าค่าโชคนะครับ ซึ่งมีผลทั้ง2ค่าเลย และเราสามารถใช้การเล่นเส้นสายได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีรัฐมนตรีว่าการพิธีการนะครับ อยู่ในสภา ของตระกูลเรานะครับ ก็ให้เขาช่วยในการผ่านได้ ต่อมาคือระบบราชสำนักนะครับ เราจะพูดถึงระบบราชสำนักนะครับ จะมีศาลหลวงนะครับ ในศาลหลวงเนี่ยจะมีข้อมูลของขุนนางกลางแห่งราชสำนัก ผู้บัญชาการกองรักษาวัง สถานะคลังหลวง และก็กองทัพของคลังหลวงนะครับ ขุนนางระดับ 7 ผ่านการสอบขั้นสูงสุด ตำแหน่งที่เปิดรับเนี่ยได้แก่รองเจ้าเมือง นายทหารอำเภอนะครับ เงินเดือนจะอยู่ที่ 2 เหรียญทอง ขุนนางขั้น 6 ผ่านการสอบขั้นสูงสุด ตำแหน่งที่เปิดรับเนี่ยก็คือเจ้าเมืองนะครับ เงินเดือนอยู่ที่ 4 เหรียญทอง ขุนนางขั้น 5 ผ่านการสอบขั้นสูงสุด ตำแหน่งที่เปิดรับได้แก่รองเจ้าเมือง แม่ทัพจังหวัด หัวหน้าตรวจสอบ เงินเดือนก็คือ 6 เหรียญทอง ขุนนางขั้น 4 ผ่านการสอบรอบสูงสุดนะครับ ตำแหน่งที่เปิดรับได้แก่ผู้ว่าราชการมณฑล เงินเดือนก็คือ 10 เหรียญทอง ขุนนางขั้น 3 ได้รับจากการแต่งตั้งทางทหารหรือว่าทางราชสำนักเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งก็คือรัฐมนตรีต่างๆ เงินเดือนได้แก่ 20 เหรียญทอง ขุนนางขั้น2นะครับ แต่งตั้งโดยจักรพรรดิหรือว่ามหารัฐมนตรีนะครับ ตำแหน่งที่เปิดรับได้แก่มหารัฐมนตรีและองครักษ์พิเศษ เงินเดือน 40 เหรียญทอง ขุนนางขั้นที่1นะครับ แต่งตั้งโดยจักรพรรดิสูงสุด ตำแหน่งที่เปิดรับก็คืออัครมหาเสนาบดีนะครับ เงินเดือนก็คือ 60 เหรียญทอง ทีนี้มาดูตำแหน่งต่างๆ จากระดับต่างๆนะครับ ที่เราได้รับนะครับ และมีอำนาจอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก อัครมหาเสนาบดีนะครับ ขั้นที่ 1 สามารถแต่งตั้งถอดถอนขุนนางทุกคนได้ มหารัฐมนตรีขั้นที่ 2 สามารถแต่งตั้งถอดถอนรัฐมนตรีได้ องครักษ์พิเศษขั้นที่ 2 สามารถแต่งตั้งหัวหน้าตรวจสอบได้ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับ ขั้นที่ 3 สามารถสอบสวนถอดถอนขุนนางตั้งแต่ขั้นที่ 5 ลงไปได้นะครับ ขั้นที่ 5 4 3 2 1 อะไรเงี้ยลงไปได้นะครับ ระดับเนี่ยจะเรียงจากตำแหน่งเยอะนะครับ ก็คือ 9 ก็คือน้อยสุดมา 1 ก็คือเยอะสุดนะครับ รัฐมนตรีพลเรือนขั้น 3 สามารถแต่งตั้งขุนนางขั้น 4 ลงไปได้ รัฐมนตรีการคลังขั้น 3 สามารถจัดเก็บและกระจายภาษีทั่วประเทศ รัฐมนตรีพิธีการขั้น 3 จัดสอบและสามารถปรับผลสอบได้ รัฐมนตรีโยธาวางผังและพัฒนาเมืองทั่วราชอาณาจักร รัฐมนตรีสงครามขั้น 3 ควบคุมทหาร แต่งตั้งผู้บัญชาการเมืองหลวง หัวหน้าการตรวจการ สืบข่าวและฟ้องร้องขุนนางจากข่าวลือได้นะครับ มาดูตำแหน่งทางการทหารบ้างนะครับ ก็คือ ผู้บัญชาการกองทัพหลวงนั่นเอง ทุกตำแหน่งเนี่ยเป็นขุนนางขั้น 4 นะครับ และมีเงินเดือนเนี่ย10 เหรียญทองทุกเดือนนะครับ เช่นแม่ทัพฝ่ายขวาหรือฝ่ายซ้าย แม่ทัพแนวหน้าแนวหลัง แม่ทัพประจำทัพหลวง แล้วก็อีกหลายตำแหน่งนะครับ หน้าที่หลักก็คือคุ้มกันเมืองหลวง แล้วก็สามารถสั่งเคลื่อนกองทัพได้นะ ต่อมานะครับมาดูตำแหน่งขุนนางระดับมณฑลกันนะครับ ตำแหน่งผู้ว่าราชการมณฑลขุนนางขั้น 4 เงื่อนไขในการได้รับตำแหน่งก็คือผ่านการสอบจอหงวนระดับสูงสุดอันดับ2นะครับ หรือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ระดับมณฑล หน้าที่หรือว่าอำนาจของเราเนี่ยคือการบริหารมณฑลทั้งด้านการแต่งตั้งขุนนาง เก็บภาษี และการดูแลทหาร ต่อมาคือรองผู้ว่านะครับขุนนางขั้น 5 ผ่านการสอบจอหงวน หรือมีตำแหน่งทางทหารระดับสูงนะครับ ดูแลเรื่องภาษีขึ้นหรือลดตามคำสั่ง แม่ทัพมณฑลมียศทหารหรือเทียบเท่าแม่ทัพม้าหรือสูงกว่านะครับ จัดการกองทหารประจำการเกณฑ์หรือปลดประจำการได้นะครับ หัวหน้าตรวจสอบมณฑลขุนนางขั้น 5 แต่งตั้งโดยสายตรวจราชสำนักนะครับ ไม่ขึ้นตรงกับผู้ว่านะครับ ตรวจสอบและก็ถอดถอนขุนนางระดับมณฑลและนายอำเภอก็คือเป็นผู้ตรวจสอบทั้งหมดนั่นเอง ต่อมานะครับคือขุนนางระดับอำเภอนะครับ ตำแหน่งเจ้าเมืองขุนนางขั้น 6 ผ่านการสอบนะครับ หรือมียศทหารหรือเทียบเท่านะครับ อำนาจคือการดูแลทั้งพลเมืองกองทัพ และก็ภัยพิบัติทุกประเภทนะครับ ต่อมาคือรองเจ้าเมืองขุนนางขั้น 7 ดูแลเรื่องภาษีในระดับของอำเภอนะครับ ต่อมาคือนายทหารอำเภอขุนนางขั้น 7 นะครับ อำนาจคือการจัดกำลังทหารอำเภอนะครับ หรือเกณฑ์ทหารหรือถอนกำลังทหารระดับอำเภอ ทีนี้เป็นตำแหน่งทางการทหารนะครับ หรือนายทหาร แม่ทัพมณฑลขุนนางขั้น 4 จำนวนทหารในสังกัดที่มีได้คือ 100,000 นาย เงินเดือนคือ 10 เหรียญทอง อำนาจบัญชาการทหารระดับมณฑล วางกลยุทธ์และดูแลการทหารทั่วทั้งจังหวัด ตำแหน่งต่อมาคือแม่ทัพม้า ขุนนางระดับ 5 ทหารในสังกัดคือ 50,000 นาย เงินเดือน 6 เหรียญทอง อำนาจบัญชาการทหารม้า ดูแลการรบระดับจังหวัดและก็ยุทธวิธีในสนามรบ นายทหารประจำกรม ขุนนางขั้น 6 ทหารในสังกัด 8,000 นาย เงินเดือน 4 เหรียญทอง อำนาจคือการควบคุมกรมทหาร ดูแลวินัย และการส่งกำลังพลในท้องถิ่นนะครับ นายทหารลาดตระเวน ขุนนางขั้น 7 นะครับ มีจำนวนทหารในสังกัด 40,000 นายนะครับ เงินเดือนคือ 2 เหรียญทอง ดูแลกำลังพลขนาดเล็ก ลาดตระเวนในท้องถิ่น แล้วก็รายงานต่อผู้บังคับบัญชานะครับ ระบบขุนนางหรือว่าระบบการสอบนะครับ ก็จะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับในเกม House of Legacy หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับเกม Enjoy ครับผม